กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 28 นะครับธันวาคมนะก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเหรียญ10อันเหรียญนี้ก็คนถามเข้ามาบ่อยเหมือนกันนะ จริงเหมือนเคยทำคลิป รอบก่อนมันจะเป็นเหรียญทองแดงที่ทำไปเหรียญออกดำๆอ่ะเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เราไม่ได้รับซื้อจากพศนะครับ ดังนั้นคือเวลาดูเหรียญอะไรเงี้ยก็มันไม่จำเป็นต้องเจาะจงเป็นพศปี38นะแต่ส่วนใหญ่เราจะดูที่ เป็นรูปแบบเหรียญกับพวกเนื้อโลหะหรืออะไรประเภทนี้นะ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าตัวนี้มันจะเป็นอะไรนะครับอันนี้คือเหรียญ10ปี38นะครับจำนวนการผลิตจะอยู่ที่ประมาณ53,700,000เหรียญราคาประเมินหนังสือสภาพไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่150บาทอันนี้อ้างอิงจากหนังสือคู่มือเหรียญกษาปณ์ของคุณหมอชัยยศนะครับพงษ์จารุสถิตปี61นะฮะ อันนี้ก็แต่ราคา UNC จริงๆมันคงไม่ได้แพงขนาดเหรียญเป็นร้อยนะครับน่าจะต่ำกว่านั้น ปี38เหรียญ10ปกติมันก็ขนาด26มิลอยู่แล้วเนาะ26มิลหนักประมาณ 8.5 กรัมอันนี้ก็ทั่วไปอ่ะเหรียญ10บาท2สีทั่วไป ของร9นะครับส่วนเหรียญที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือเป็นเหรียญนี้ อันนี้คือ Struck on Gold อันนี้เป็นเหรียญทองคำนะทองคำ อันนี้คือเป็นเหรียญที่ผ่านการยิงเปอร์เซ็นต์เกรดโดยสถาบันของสยามคอยนะฮะของอาจารย์เจมส์นะก็คือ เป็น เหรียญนี้ยิงโลหะออกมานะครับตัวเหรียญเนี่ยจะมี AU คือธาตุทองคำนะฮะอยู่ประมาณ 90% แล้วก็จะมีตัว CU คือตัว ทองแดงนะอยู่ประมาณ 7.6% แล้วก็จะมีโลหะ ตัวผสานอะไรนิดหน่อยนะครับ อยู่ในอัตราส่วนไม่ถึง 3% อ่ะอีกนิดนึงนะครับดังนั้นเหรียญนี้เนี่ย เนื่องจากมันเป็นทองคำนะครับทองคำ มวลความหนาแน่นของมันเนี่ยจะมากกว่าพวกทองแดงพวก เงิน รวมไปถึงพวก สังกะสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เหรียญนี้ก็เลยหนักอยู่ประมาณ 19.78 กรัมนะพูดง่ายๆก็ตีไป20กรัมเลยก็ได้อะมันหนักมากอะ เหรียญนี้คือ26มิลเนี่ยโดยปกติเหรียญนี้นะ26มิล มันจะขนาดเท่ากับเหรียญทองคำขนาดบาทหนึ่งนะ มันพวกเหรียญวาระอะไรเงี้ยอย่างเช่นเหรียญ 6,000 กาญจนาเหรียญอะไรทั้งหลายแหละอันนั้นมันจะหนักมันความ เส้นผ่าศูนย์กลางมันจะประมาณ26มิลเท่ากันแต่เหรียญ10เนี่ย มันจะมีความหนาที่มากกว่าอยู่นิดหนึ่งนะฮะดังนั้นคือมันจะมีน้ำหนัก เพิ่มเข้ามาอีกประมาณสัก4กรัมหน่อยๆนะครับ ก็คือถ้าใครมีเหรียญอย่างนี้ จริงๆก็จะบอกว่าคนทั่วไปมันไม่มีทางที่จะเจอได้ในชีวิตประจำวันก็ว่าได้นะเหรียญลักษณะเนี้ย ก็คืออันนี้ก็เป็นเหรียญ MTO อ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็เรียก MTO แหละ เป็นเหรียญที่จะบอกว่าเป็นเหรียญผลิตผิดพลาดก็ไม่ใช่หรอกมันไม่มีทางที่คนคนหนึ่งมันจะเอา ทองคำไปหยอดใส่แม่ตราของเหรียญ10ไป <laughs> เพราะทองบาทหนึ่งมันก็ไม่ใช่ถูกนะคุณ <laughs> อันนี้ต้นทุนเหรียญเนี่ยมันก็แพงมากนะมันไม่เหมือนต้นทุนการทำเหรียญ10นะครับเหรียญ10ต้นทุนการทำเหรียญ10บาทมันอยู่กี่บาทเองอะ อันนี้คือทองคำนะครับทองคำหนักไม่ใช่บาทเดียวนะปี38ทองบาทหนึ่งก็ 5-6 พันนะ 6,000 บวกลบเลยอะ อันนี้บาทกว่าครับบาทกว่าต้นทุนการทำเหรียญปี38นี่ก็ปาเข้าไปเป็นหมื่นแล้วอะเป็นหมื่นนู่นน่ะ นี่คือค่าทองคำอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ดังนั้นคือมันไม่มีทางที่มันจะหลุดออกไปสู่มือของคนทั่วไปแน่ๆ ถ้าคุณจะได้เหรียญนี้มาบอกเลย1คุณไม่ไปซื้อจาก นักสะสมรุ่นเก่าๆก็คือ2คุณได้มาจากบรรพบุรุษคุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณ ที่เคยมีเหรียญพวกนี้ไว้ ถึงท่านอาจจะซื้อมาหรืออะไรก็อันนั้นไปว่ากันนะ <laughs> เพราะมันเป็นของที่บ้านคุณนะครับ ดังนั้นคือเหรียญพวกนี้เนี่ยเวลาเขาซื้อขายกันส่วนหนึ่งก็คือเขาจะดูมวล ความหนาแน่นของเหรียญอะไรเงี้ยเช่นถ้าสมมุติว่ามันเป็นหนักประมาณสัก9กรัม9กรัมอะไรเงี้ย อันนั้นก็เป็น10สีเดียวนะ10สีเดียวคือ10ที่เป็นคิวโปนิกเกิลทั้งเหรียญ นะครับก็คือมันไม่มีไส้ทองเหลืองตรงกลางอะนะไส้ทองเหลืองตรงกลางอะมันไม่มี นะครับ นั่นก็คือหนักมันจะหนักกว่าพวกเหรียญ10 2สีธรรมดาเพราะว่าไอตัวมวลของพวกซิงค์กับพวกสังกะสีอะไรเงี้ยมันบางมันเบาอ่ะ ดังนั้นก็คือเหรียญพวก10 2สีเงี้ยมันจะหนักแค่ประมาณ 8.4 8.5 กรัมอ่ะโดยประมาณแต่ถ้าเป็นคิวโปนิกเกิลเลยนะครับมันจะคือเป็นแร่ทองแดงประมาณ 75% แล้วก็จะมีตัวของนิกเกิลเนี่ยหุ้มข้างนอกประมาณสัก 25% อันนี้มันจะหนักกว่าเหรียญ12สีปกติอยู่ประมาณนิดนึงเหลือๆมามันจะหนักประมาณ9กรัม9กรัมหน่อยๆประมาณนี้ครับแต่เหรียญเนี้ย มาแหวกเลยก็คือ ทองคำอันนี้หนักกว่าเหรียญ10บาทปกติ10กว่ากรัมอ่ะ <laughs> เหรียญบาทปกติมัน 8.5 กรัมเองนะอันนี้มันหนักกว่าเหรียญปกติ11กรัมเลยนะคุณ ก็หนักกว่าเยอะเลยอ่ะ แล้วผมก็มักจะเจอคนที่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเวลาเขาถามอะไรเงี้ยเหรียญมันหนักกว่าปกติผมก็เลยถามว่ามันหนักกว่าปกติกี่กรัมไม่ทราบครับ ไปต่อยังไงเรา <laughs> แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันหนักกว่าปกติก็เขาบอกว่าก็จับดูมันหนักกว่าปกติ เวลาเขาซื้อขายกันเขาต้องการอะไรที่มันมากกว่านั้นนะเช่น คุณขายให้เราเนี่ยเวลาเราขายให้ลูกค้า เราก็ต้องชั่งน้ำหนักหรืออะไรให้เขาดูว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะเนี่ยเหรียญปกตินี่เหรียญนี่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 อ่ะให้ดูอย่างเงี้ยเนี่ย หนัก19กรัม 19.78 กรัมอ่ะแล้วมีทองคำ อยู่ 90% มีทองแดง 76% นี้ผ่านการยิงโลหะมาหมดนะครับเพราะเกรดมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคือเหรียญพวกนี้ก็ถ้าพูดถึงมูลค่าเหรียญเปล่าๆมันนะเฉพาะทองคำเนี่ย ก็ปาเข้าไปบาทกว่าแล้วอะ <laughs> เหรียญก็ 3-4 หมื่นแล้วนะอันนี้คือราคาแบบทองหลอมนะทองหลอมนะประมาณ โอ้หลายหมื่นแล้วอะอันนี้คือไม่นับมูลค่าความหายากของตัวเหรียญที่เป็นบล็อกจากกองกษาปอีก 50,000 ก็ไม่แปลกใจหรอก <laughs> อันนี้จริงๆมันยังมีอีกหลายแบบนะอย่างที่ผมบอกไว้คลิปก่อนๆว่าเฮ้ยผมเคยเจอเหรียญ10บาททองคำเหรียญ5บาททองคำในหลายๆปีนะครับก็ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นการเอามาแบ่งปันแล้วก็แชร์ เก็บความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับพวกเหรียญลักษณะอย่างนี้นะฮะ ส่วนเรื่องว่าคุณจะมีนะครับถ้าคนที่มีผมเชื่อว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นทองคำมันเป็นอันนั้นอันนี้ นะครับเขา จะไม่มีใครมานั่งอันนั้นกับผมหรอก <laughs> ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าคนทั่วไปก็อาจจะมีปัญหานิดนึงก็คือว่าเวลาเราถามอะไรเข้าไปเนี่ยเขามักจะบอกว่าเราเรื่องมากเรายุ่งนี่นั่นทั้งที่ความจริงถ้านับกันก็คือเราก็แค่ขอรายละเอียด เหมือนคุณขายของให้ผมอ่ะผมก็แค่อยากจะทราบรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆบางทีบางคนก็หัวเสียใส่เราซะอย่างนั้นอ่ะคือ คุณจะขายของให้ผม <laughs> ผมแค่ถามอะไรนิดๆหน่อยๆก็ทำไมต้องโมโหด้วยเนี่ย เจอบ่อย เหมือนกัน ดังนั้นก็คือใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเหรียญพวกอะไรเงี้ยผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็เราให้คำปรึกษาฟรีนะครับแล้วก็ประเมินราคาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับก็ถือว่า เอามาแชร์ประสบการณ์แล้วก็พูดคุยกันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ